ปีนี้บักลำไยก็เป็นดอกหลายหลาย แต่ว่าสิจับบ่จับก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ตอนนี้ดอกมันก็เริ่มบานแหน่แล้วล่ะวะ
เคยเป็นดอกเป็นหน่วยให้กินแล้วรอบหนึ่ง บัดนี้รอบที่สองมันมาเป็นแล้วมันบ่จับ มันบ่สมบูรณ์นะ นี่คือต้นนี้ รอบนี้ภาวนาว่าต้องมีฝนมาตกห้อยมันจักหน่อย ต้นดู่ข่อยก็เป็นตาลิตนตาลิตน คันว่ายามสิมีแหน่ เขาก็มาขุดเอาช่วงฝนว่าหั่น มันมาขุดเอาหมด ต้นใหญ่ต้นน้อย ทีแรกมาเอาต้นน้อย บัดนี้ก็มาต้นเอาเพิ่มขนาดต้นขึ้น ขุดไปแล้วบ่ว่าเด้ บ่แล้ว ขุดไปแล้ว เดี๋ยวไปเอาไปบ่หมด บัดนี้ยามเป็นตาซัง มันจะขุดแล้วเอาไปมันหมดก็แค่นี้ เจ้ามาแหย่ไข่มดแดง บัดนี้มดมันกัด เบิดขีดอยู่ นี่นะคะ หน้ายาง หน้ายาง บ่บาด บ่บาดเลย บ่เหลือ อันผักขี้เหล็กก็มีพอได้นี่อยู่เด้ แต่ว่าเห็นบ่ทันได้ใหญ่ นี่ ดีนะที่มันบ่เป็นผักขี้เหล็กยอดแดง แกงอร่อยอร่อย เดี๋ยวคันมื้อคิดพ้อสิเอามีดมาหนีบให้หมอเป็นทรงต้นงามกว่านี้ อันนั้นต้นนั้น ต้นนั้นก็สิตัดมันลงมา แต่ว่าสิพาย่างไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง อันมันบ่แม่นต้นผักขี้เหล็กดอก อันนี้นะ อันนี้มันคือต้นหยัง อันนี้คือต้นอะไร อันข่อยก็เอาอันนั้นอยู่เด้ ว่าสิเอาอันกรรไกรหนีบกิ่งมันหนีบออก ที่มันเหลืออยู่ระหว่างนี้สิไปพูน ซุมนี้สิตัดออก แต่ก็ลืม เอาเป็นว่าง่าทางใต้มันสิใหญ่พุ้นละวะ <laughs> ต้นดู่อยู่นี่หลาย หลาย พอดีมันใหญ่ จักปีบ่มันใหญ่ เพราะว่าต้นแม่เขาก็ตัดไปแล้วเด้ ใครอยู่มันบิน ในมันปลิวมาสวนข่อยหลาย คันซุมเขาเจ้าบ่มาขุดออกข่อยก็สิหลายคนอยู่ เอาเป็นว่าสวัสดี ขอตัวลาไปก่อน ปีนี้ใบยางก็ไคแน่กว่าปีอยู่ หลังจากที่มันถูกไฟไหม้มา ถือว่าไคแน่ ถือว่ามันมีฮ่มให้ย่างกว่าแต่กี้ แต่กี้ฮ่มสิกั้งหัวก็บ่พอ คนป่วยขึ้นเนาะ คันมันเปรียบเป็นคนก็ได้ นั่นล่ะ เบิ่งแต่ต้นนะ สีงามๆ ก็มีแนวมาผจญ นั่นล่ะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยเด้อ ขอบพระคุณค่ะ